ทุกคนเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเพื่อนเราแปลกๆอะทุกคนดูมีท่าทางแปลกๆแล้วก็เหมือนไม่ใช่คนคนเดิมอะZ610นะชอบทำตัวลับๆล่อๆเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอะทุกคนเราว่านะเขาอะจะต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะ เราว่าไม่ได้การแล้วทุกคนเราอะจะต้องตามดูZ610ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่แล้วเราอะต้องหาวิธีช่วยเขาให้เขาอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ทุกคนตอนนี้Z610อะเหมือนจะเข้าห้องน้ำอยู่เลยทุกคนเราอะตามไปดูกันดีกว่า ทุกคนอะเคยเจอเพื่อนมีอาการแปลกๆจู่ๆเขาเปลี่ยนไปแบบนี้ไหมอะแล้วทุกคนอะมีวิธีจัดการยังไงทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ เสียงเหมือน น้ำไหล เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นาย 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 ดูแปลกๆ ไปเชิญเปิดน้ำเล่นทำไมเนี่ยนาย เรียกก็ไม่หือไม่อือนายเอ้า นาย นาย ทุกคน จู่ๆก็เดินหนีไปทั้งๆที่ ปกติอ่ะจะต้องทักทายคุยเล่นกับเรานะเนี่ย ไม่ชอบ ทุกคน ดูสิ ไหน จู่ๆก็เอากระโปรงผู้หญิงมาใส่เล่นทั้งที่ปกติอะ ไม่ชอบมากเลยนะทุกคนเวลาให้ทำอะไรแบบเนี้ย นายนี่มันไม่ใช่ของผู้ชาย ไม่โวยวายไม่อะไรเลยทุกคน โอ้ยแปลกซะยิ่งกว่าแปลกอีกเนี่ยตอนเนี้ยดูดิ นายนาย นาย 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 อ่ะ ขึ้นไปแล้วทุกคน จู่ๆก็ มาทิ้งชุดเล่นนะดูดิ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทุกคนดูดิตอนเนี้ยฟ้ามันยังไม่มืดเท่าไหร่นะ ขนาดกลางวันแสกๆยังเป็นขนาดนี้เลยนะทุกคนแล้วตอนกลางคืนอะแค่ไหนเนี่ย แบบเนี้ยไม่ได้การแล้วเราจะต้องหาวิธีช่วยให้Z610อะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคทุกคน ตอนเนี้ย Z610อะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วทุกคนที่หลังจากแยกจากเราเมื่อกี้แถวเนี้ยก็ไม่มีนะทุกคน เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนของเขาทุกคน งั้น เราว่าเดี๋ยวเราอะมาติดกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้านดีกว่าเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทุกคน Z610ออกนอกบ้านไปแล้วอะเราต้องรีบตามไปแล้วอะ อุ๊ยนั่นไงทุกคน ทุกคน เขาทำอะไรของเขาอะ ดูดิ อุ๊ย น่ากลัวจังเลยอะ ท่าทางแปลกๆนะทุกคน ดูดิทุกคน ทุกคนแล้วเขามาทำอะไรเวลานี้เนี่ยมืดๆค่ำๆเนี่ยเราว่าแบบนี้ไม่ได้การแล้วนะเราเรียกเขากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนอันตรายเกินไปแล้วอะ ไหนไหนไหน ไหน
เฮ้ย เฮ้ย นี่ที่ไหนเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิแล้วนายออกมาทำไมเนี่ยมืดๆค่ำๆเนี่ย
ฉันออกมาเหรอ
ใช่อะสิเนี่ยฉันเดินตามนายมาเนี่ยรีบกลับบ้านเถอะ
เออไปกันเถอะ